นะคะเราก็จุดนะคะจุดฟืนนะคะเดี๋ยวรอให้มันเป็นถ่าน ก็ใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งนะคะ ระหว่างนี้ จะพาท่านผู้ชม ไป ปลูกเพาะเมล็ด ผักนะคะเตรียมดินใส่กระถางกระถางเราจะเป็นล้อรถ นี่นะคะนาหลักอะ เช่นเคยนะคะรอเล่น ดูนะคะใจจดใจจ่อมากกับก้อนหินนะคะ มีการส่งให้ด้วยนะคะ น่ะ <laughs> ระวังนี่ก็เลยนี่นะคะ มาเตรียมดินจะเห็นนี่ ปุ๋ยถามว่าใส่ปุ๋ยยังใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ไก่ ขี้กระต่าย กระถางเราคือล้อรถนะคะ ถามว่าล้อรถเอายังห้อง ปุ๋ยเอากระสอบปุ๋ยเข้าห้อง ฐานมันใช้ไม้นะคะ ตรงนี้นะคะตรงนี้ที่เฮาเอาพวกพืชผัก หญ้านะคะ พวกเศษอย่างนี้เห็นว่านี่หลากหลายเลยนะคะจะเป็นเศษข้าวโพดข้าวโพดนะคะที่มักไว้นะคะแต่ปีที่แล้วนะคะ เอามาใส่ เราก็จะทำการเพาะเมล็ด ขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะคะ เพราะว่าอากาศยังไม่อำนวยคือสิมาเพาะแล้วก็หาพลาสติกคลุมไว้นะ ระพาแมงลักนะคะกะเพรา กระถางนี้นะคะเราก็จะหว่านแค่กะเพราอย่างเดียวนะคะ ก็แค่นี้แหละพี่น้อง กระถางนี้ก็เดี๋ยวจะโรยเป็นแมงลักกับโหระพา เข้าต้องมาถอนและดิดออกนะคะ กินเป็นสลัดนะคะพี่น้อง นี่นะคะกระถางนี้ปุ๋ยก็เพาะแล้วนะคะ ใบแมงลักกับโหระพา ส่วนอันนี้นะคะเป็นต้นหอมกำลังเริ่มโตเลยค่ะท่านผู้ชม ต้นหอมกินใบนะคะไม่มีหัวค่ะพันธุ์นี้นะคะเป็นต้นหอมญี่ปุ่น ที่เขาชอบเรียกกันนะนะ มันจะมีอยู่สองแบบนะต้นหอมญี่ปุ่น <laughs> นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นหอมญี่ปุ่นอาโคปัวโรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ ยังไม่มีดอกมีผลละ ไปหาเก็บ ต้นหอมนะคะไปกิน กับส้มตำแล้วทำการปิ้งย่างกันดีกว่าค่ะนะคะ เก็บกินนะคะกินเรื่อยค่ะ พี่ว่ามันกินแสบดีค่ะต้นน้อยๆไม่ต้องให้มันเป็นต้นใหญ่ <laughs> ต้นใหญ่มันฉุน แล้วเก็บแค่แบบ อันไหนมันแบบใหญ่ ถามว่าทำไมไม่ถอนนะคะเพราะว่าเราตั้งใจจะให้มันปงขึ้นมาใหม่ ให้เฮาฮักได้กินเรื่อยๆยังบ่ทันได้ใหญ่ปลูกเลยนี่ถ้าใหญ่ปลูกมันก็สิใหญ่แบบสั้นค่ะนะคะเห็นบ่ เก็บไปพอได้กิน ไปไปเอาอุปกรณ์มาทำปิ้งย่างกันดีกว่านะคะ อันนี้นะคะ หมูนะล่ะ ปิ้งปีกไก่ค่ะพี่น้อง พัน นี่เด้อพี่น้องตำปลาค่ะ นี่นะคะไก่ย่างของเรา นี่หมูนะคะ ของกินน่ารัก นี่นะคะปิ้งไก่กินไปพิงไฟไปนะคะกินตำปลาค่ะพี่น้องเมื่อนี้นะคะวิถีชีวิตนะคะ <laughs> นำเสนอนะคะนี่นะคะตำป่าหัวเฟนเน้นค่ะพี่น้องนะคะ นี่นะคะนี่ กินกับต้นกระเทียมนะคะนี่แหละนะคะวิถีชีวิต ตำครึ่งหนึ่งนะคะนี่แล้วก็ผัก แรดิชของเราเองนะคะต้นอ่อนแรดิช ตำใส่หอยนะคะ ใส่เห็ด อืม กับไก่ย่างนะคะ อืม หมักใบสตรอเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวมาสิคำซะก่อนนะคะไก่ก็สิสุกแล้วละข้างหน้า อืม น้องเอ๋ยแซ่บอีดี นี่นะคะใส่เห็ดหูหนูนำ อืมอยากนำเจ้าน้อแซ่บคักขนาดค่ะตำปลา อืม ใส่หอยนะคะหอยลาย อืม สุดยอด อืม มาเริ่มมาเริ่มมากินน้ำกันค่ะ อืม บรรยากาศยามแลง แรงของปุ๋ยนี่สิสามทุ่มเลยเลย อืม ผักชี ใบเลื่อยนะคะผักชีฝรั่งบ่มีนะคะปุ๋ยตำใส่นี่ ต้นกระเทียมหอม แซ่บขนาด บ่มีบักฮุงนะคะใส่หัวเฟนเนนแทน ภาษาสเปนเอิ้นหินมะขบ ใบนะคะใบมันสิคล้ายผักชีลาว ปิ้งไปกินไปค่ะ อืม ได้ปิ้งไก่ร้อนๆ แถมข้าวปุ้น กินไปเรื่อยๆ มา อืม แซ่บหลาย อืม อืม ปุ้ยมักกินปีก ปีกไก่ที่สุดเลยค่ะนะคะ อืม หาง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 มัน ปีกตอนบนกับปีกตอนกลาง ปลายปีกไก่แซ่บ อืม ปกติก็ไม่ได้ให้ให้กินอ่ากระดูกไก่เด้อหมา อืม อืม ต้นกระเทียมหอม อืม อืม นี่ ไก่ก็จะมีสีเหลืองสีขาวค่ะไก่เลี้ยง สีเหลืองมันจะเลี้ยงด้วยข้าวโพดนะคะ คือยามซื้อไก่มากก็สะสมปีกไก่ไว้ค่ะ <laughs> แช่ช่องปิด ยามได้หลายๆอยาก แล้วก็จังเอาออกมานะคะ อืม ไม่งั้นก็นะคะไปซื้อเอามันมีปีกไก่ขายคือกัน งานหลายคนสงสัยคือมันมีสีสีเหลืองสีขาวนะ ก็เลยบอกว่าย่ำ ซื้อไก่มาหั่นปีกนะคะ หั่นปีกหั่นขา แยกทุกส่วนแล้วก็แช่ช่องฟิตไว้ อืม สามีปุ้ยไปเฮ็ดงานต่างเมืองค่ะ ปุ้ยก็เลยต้องมาเฝ้าอยู่นี่ ก็สิเห็นว่ากินผู้เดียว อืม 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 เผ็ดอร่อยถึงใจนะคะ